มากู้เบ็ดชะโดกันนะครับ
คันล้มคันล้ม
ฮะ
คันล้มคันหายเลย
โอ้ยนู่นนู่นนู่นปลายคันอยู่นู่นครับ อยู่เปล่า
อยู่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 
ไหนอุ้ยอยู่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 
แรงแรง
เดี๋ยวดูดูดู สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์พลานมิตรนะ อยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็แม็ก วันนี้ ถือคันเบ็ดยาวมาอีกแล้วใช่ไหมนายพราน มาล่าชะโดกันเนาะ คลิป
ลากโลกันอีกรอบ
คลิปก่อนได้ไปห้าโลเท่าไหร่นายพราน
ห้าโลสอง
สอง สองหรือสาม
สองหรือสามไม่รู้สามมัง
<laughs> แต่ว่าได้ไปตัวหนึ่งอะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มาซ้ำกันอีกนะครับ หมายเดิมนี่แหละ จุดๆเดิมๆเลย ก็คลิปก่อนนู้นอ่ะ มัน มีที่ว่ากัดเหยื่อขาดเหยื่อแหว่งไปด้วยเนาะ น่าจะยังพอมีตัวอยู่ครับ วันนี้มาจัดกันสิบคันเหมือนเดิม เหยื่อเป็น ลูกปลาดุกนะครับ อ่ะ คันนี้ลงเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับเหยื่อ เป็นปลาดุกไซส์เล็กๆอะครับ ประมาณ เจ็ดแปดตัวโลอะ ซื้อมาครับนี่ ไซส์นี้นี่กำลังสวยในการปักเบ็ดชะโดนะครับ เวลาที่เรามาปักเนี่ยประมาณ น่าจะเกือบเกือบสิบโมงแล้วนะครับ ก็ถือว่าช่วงสายแล้ว แล้ววันนี้ดีหน่อย แต่เช้ามาฝนหยุด เมื่อคืนเนี่ยก็น่าจะหยุดตั้งแต่เมื่อคืนครับ น้ำก็เลยลดมาเป็นระดับปกติหน่อย ไม่งั้นน้ำท่วมสูงกว่านี้เยอะครับ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยจังหวัดตราด แต่เดี๋ยวก็ไม่แน่เนาะนายพรานเนาะ <laughs> เผลอๆวันนี้มาปักเนี่ยน้ำลดแต่ว่า เดี๋ยวเย็นมากู้อาจจะมีน้ำเอ่อนะครับ เพราะเดี๋ยวมันคงตกอีกแหละ อย่างนี้มา สองสามอาทิตย์แล้วครับ ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดตกหนักหน่อยน้ำก็ท่วม น้ำก็เอ่อ
แล้วก็ต้องตกอีก ตกอีกแน่ๆดูมันขึ้นมาอีกแล้ว
<laughs> บางทีมาปักน้ำแห้งๆแต่ว่าตอนมากู้ต้องลุยน้ำอ่ะเนาะ
อืม
อ่ะอีกหนึ่งคันเรียบร้อยครับ เอ่อเบ็ดชุดนี้ก็อย่างที่บอกเนาะจะมีเชือกมา มัดโคนคันด้วยใช่ไหมนายพราน
มัด
กันมันดึงหลุด
กันมันดึงหลุดขี้เกียจลงน้ำ
<laughs> ขี้เกียจลงน้ำอ่ะ <laughs> นี่ครับ เหยื่อปลาดุกถือว่าเบอร์เด็ดเลยสำหรับล่าชะโดนะ ตรงนี้อีกหนึ่งคันครับ วันละสามฤดูจริงๆเนาะตาดบ้านเราในพาน ตอนนี้แดดออกจ้าแล้วครับเนี่ย <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวผมตัด การปักเบ็ดไว้เท่านี้แล้วกันครับ แล้วเดี๋ยว มาเก็บกู้กันช่วงนู่นน่ะ เย็นๆช่วง ห้าโมงหกโมงเย็นนะเนาะในพาน เดี๋ยวดูฝนด้วยบางทีช่วงที่จะมากู้ได้ฝนก็ถล่มจน ต้องผิดเวลาอีกเนาะ แต่ก็กะไว้เย็นๆแล้วกันครับ อันนี้ไม่มีที่มัดใช่ไหม
อืมที่มัด
มัดกับกอหญ้าถาวชอดอะไรงี้นะ
อืมต้องรวบยาว เขาก็ช็อตเหนียวอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ต้องลงนะ อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวมาเจอกันครับ มาครับ ได้เวลา วันนี้มากู้สักเกือบมืดเลยนะ
คันหายคันหาย
มาดูเบ็ด ไม่ใช่มาดู <laughs> มา มากู้เบ็ดชะโดกันนะครับ
คันล้มคันล้ม
ฮะ
คันล้มคันหายเลย
เฮ้ยคันแรกเลยนะ
อืม
ไหนอะ โอ้โหแต่ว่า ฝนตกน้ำท่วมสูงขึ้นอีกเยอะแล้วในพาน
อืม
โอ้ยนู่นนู่นนู่นปลายคันอยู่นู่นครับ
ไหนวะโอ้นู่น
คันล้มไปเลยอะ อยู่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยดู
ลองดูครับ นี่
อยู่อยู่
อยู่เปล่า
อยู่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 
ไหนอุ้ยอยู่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 เดี๋ยวดูดูดูจับก่อนจับก่อน
เบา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 
ปลดปลดปลดสายก่อนปลดสายก่อน โอ้อยู่ครับอยู่ เอาน่าจะมีไซส์ด้วยอ่ะ
เบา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 
โอ้โอ้ดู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 
เบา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 
โอ้ยโอ้ย ขึ้นได้ขึ้นเลย <laughs> ขึ้นก่อน โอ้ยโอ้ใหญ่ โอ้โห ดึงคันล้มเลยครับ โดนกันอีกแล้วนี่ในพาน ไม่หลุดสามแน่ๆเนาะตัวนี้เนาะ เผลอๆอัดขึ้นสี่ครับ
อืมประมาณสี่ฟ้า
มีทั้งวันนี้มีทั้ง gripper มานะในพาน
อืมทั้ง gripper ทั้งขอ
แล้วก็อะไรขอเหรอ <laughs> โอ้
สี่ไหม สี่โล
เท่าไหร่ gripper ชั่งได้เท่าไหร่
สี่โล
สี่โลเหรอ
ไปเช็คตาช่าง
อ่าเดี๋ยวไปเช็คตาชั่งจริงๆ เอาโดนกันอีกแล้วครับหมายนี้ อ่ะก็เดี๋ยว ไปดูคันอื่นๆต่อครับนี่เพิ่งกู้คันแรกเลยนะนี่ คันแรกก็โดนเลยครับ ยังเพิ่งได้แค่ตัวเดียวนะครับ แม่โดนสักคันแรกเลย คันต่อๆมายังไม่โดนเลยนะ คันที่เคยได้คลิปก่อนนู้นนายพาน ปลายเบ็ดสะบัดไปอยู่ยอดไม้แล้วนุ่น
อืมยอดไม้นู่นน่ะ
โอ้โห ไม้นี้นี่ดุจริงๆครับ เฮ้หลุดแล้วนายพาน สะบัดไปหายอดเสม็ดเลยอ่ะ
ติดบนยอดเม็ด
ก็เดี๋ยว เรายังดูกันไม่ครบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคันไหนเหยื่อหมดหรือเหยื่อตายเนี่ย เดี๋ยวเราจะเกี่ยวเหยื่อไว้อีกแล้วก็ทิ้งข้ามคืนไว้อีกนะครับแล้วก็มากู้เช้ากัน แต่เดี๋ยวไปดูคันอื่นๆก่อนครับ มีไหมทางนู้น เงียบเหรอ
เหยื่อเหลืออยู่ประมาณสามสี่คันนะ
อ่า เดี๋ยวตกน้ำแล้วนายพัน อ่ะก็เปลี่ยนเหยื่อครบแล้วนะครับสิบคัน ก็เดี๋ยวกลับไปชั่ง ตัวที่ได้กันครับว่า จะหนักสักเท่าไหร่นะนายพันนะ จะมืดแล้วเนี่ยวันนี้มากู้ช้าหน่อยครับ กู้สักใกล้จะค่ำเลย อ่ะมานะ กลับมาถึงสตูดิโอมืดเลยนะครับอ่ะแม็กลองชั่งดูกันหน่อย จาก gripper มาสี่โลนะเดี๋ยวดูกิโลครับว่า จะเท่าไหร่ <laughs> อ่าพานมิตรเขาทายสี่โลครึ่งแม็กทายสี่โลใช่ไหม พี่ทาย สี่จุดสอง โลนะครับอ่าดูใครจะถูกสี่กิโลขาดอีกนิดเดียวสี่กิโลสองครับเอ้า วันนี้ช่างณเดชน์ถูกนะ สี่โลสองครับ จะดู ตัวแรกนะครับของคลิปนี้ ดูลายมันสิ อ้าว ก็ เดี๋ยวผมตัดคลิปไว้เท่านี้เนาะเพราะว่า มืดแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวจะมาเจอกันอีกทีเนี่ยพรุ่งนี้เช้าตอน ไปเก็บกู้อีกหนึ่งรอบนะครับ เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มากู้เบ็ดชะโดกันอีกรอบนะนี่ จากตอนที่มาปัก เมื่อวานตอน อ่าสายๆครับน้ำแห้งแบบนี้เลยนี่ <laughs> และตอนมากู้ที่ได้ตัวหนึ่งครับ น้ำท่วมมาอีก <laughs> แล้วพอเช้านี้เมื่อคืนฝนตกนิดๆครับ เช้ามาน้ำแห้งอีกนี่ดู <laughs> น้ำขึ้นน้ำลงอยู่นี่ครับจังหวัดตราดฝนตกทั้งวัน ตกตกหยุดหยุดแรงแรงตกตกหยุดหยุดแรงแรง อ่ะ ไปดูครับเช้านี้ว่าจะได้เพิ่มมั้งไหมเนาะ เป็นไงครับนายพราน ฮะ นี่เหรอ เฮ้ย เอาคันนี้มีลุ้นครับคันโน้มเลยนะ อ่า แหม กู้มาเจ็ดแปดคันแล้วครับไม่โดนเลยเอาเดี๋ยวมาลุ้นคันนี้ด้วยกันครับนุ่น คันงงอยู่ปลาย ปลายคันโน้มไปหาเกือบถึงน้ำอะครับนุ่น ซูมไปนะ เฮ้ย เหมือนเห็นขาวๆปลาป่ะหน่อยนายพาน
อืมปลา
น่าใช่เนาะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวลงไปดูกันครับแม็กไปแล้ว <laughs> อ้าว เช้ามาลุ้นกันนะ แม็กบอกว่าตัวใหญ่อยู่นะ โอ้โห อุ้ย ไม่เล็กเลยครับ เอา อ่ะลองดูครับ ยังไง <laughs> น่าจะตายแล้วล่ะนะน่าจะพันกิ่งไม้นั่นน่ะ หงายท้องขาวเลยครับ โอ้ยแต่มีไซส์ เดี๋ยวนะ ค่อยๆยกครับ
เดี๋ยวอันนี้ขอนี่ขอ ขอข้อไม้นั่นขึ้นมา
โอ้ยใหญ่ครับ
ถอนออก
ไม่ขึ้นนะ
เป็นกิ่งอ่ะ กิ่งหรือต้นวะ
กิ่ง ต้น
ต้นนะ
กิ่งก็ไม่รู้เนี่ย
เอามาแล้ว
กิ่งกิ่งหัก
ค่อยๆค่อยๆ
หยุดไปดำหายไง
เฮ้ย
ตายตายอุ้ยแต่ติดนิดเดียวเอง อุ้ย เอา
นิดล็อกหามเลย
<laughs> เออ
เจ็ดเบ็ดออกก่อนนี่
แหมดูพันนี่ครับ โอ้โห
ดินมันก็ตัวด้วย
โอ้เกาะทั้งตัวเกาะทั้งปากเลย
ปลดคันที่ตัวออกก่อนนี่
โอ้ดิ้นจนมาเกาะตัวอีกตาหนึ่งเนาะอืม
อืมเกาะตรงนี้อีกตาหนึ่งเนี่ย
โอ้ยไม่เล็กครับตัวนี้ แหมคลิปนี้โดนสองตัวเลยนะ
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงใจเย็นเย็น
<laughs>
อ่ะโอเค สอดคันไปเลย
ดึง
ไปแกะเลยเหรอ
อืม
เอามาแล้ว นี่ครับดู แหม ไซส์นี่มีน่าจะเกินสามอีกเหมือนเดิมเนาะในพันเนาะ
อืม
เมื่อวานเนี่ยได้ไว้สี่โลสองครับ สี่โลสองหรือสี่โลสามสี่โลสองอะเนาะ
อืม สองสี่ต่อสามเนี่ย
อ่ะยกโชว์หน่อยแหมแต่ตัวนี้ตายครับ โอ้โห ดูเท่าขาในพานอีกแล้วครับ <laughs> แหมเสียดาย ขัดไม้ตายไปหายครับ ตัวนี้คง ต้องทำปลาเค็มแล้วนะในพานเนาะ ดูเหงือกกันหน่อย แช่น้ำครับผม เหงือกเริ่มซิดแล้ว แต่ทำปลาเค็มได้นี่ มันก็ยังไม่ถือว่าเสียครับ แต่ว่าก็ไม่สดเท่าไหร่ละ เอา สองตัวใหญ่ๆเลยนะคลิปนี้ครับ นี่ โอ้ อ่ะก็เดี๋ยวไปดู คันที่เหลือต่อครับ เราก็ปักซ้ำๆๆๆกันอยู่ที่เดิมๆเนี่ยนะครับ คันนี้เหยื่อหายไปละ นี่ อ่ะ ก็ครบหมดแล้วนะครับสิบคัน ได้เอ่อเมื่อวานเย็นหนึ่งตัว สี่กิโลสองแล้วก็ เช้าอีกหนึ่งตัวนะตัวเมื่อกี้นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวกลับไปชั่งกันหน่อยนะนายพราน พอดีไอตัวที่เราได้ เมื่อวานเย็น มี พี่น้องชาว กัมพูชาเนาะนายพรานเนาะ เขาขอซื้อไปพอดีเลยนะ ยังดี ยังดีเช้ามายังได้ตัวหนึ่งพอได้ทำกับข้าวเนาะนายพรานเนาะ <laughs> ไม่งั้นเราจะไม่มีครัวพื้นบ้านกันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปชั่งกันก่อนครับ ไปครับ <laughs> ยาวเท่าขานายพรานเลยนะ <laughs> พานมิตรว่าเท่าไหร่นะสี่โลเหรอ แม็กว่าสี่โลสอง ผมเอาสี่โลครึ่งนะครับเอาขึ้นตาชั่ง เดี๋ยวปลด gripper ก่อนเหมือนเหมือนเวทีทองนะนายพันเนาะ ช่างผ่านได้ทองไหมเนี่ยอยู่ปะเดี๋ยวนะ เอาได้แล้ว โอ้เป๊ะเลย ใครทายสี่โลสองนะเมื่อกี้ แม็กเหรอโอ้แม็กแม่นว่ะ ตัวเท่ากันเป๊ะเลยครับกับตัวเมื่อวานเนาะ อ้าวแต่ตัวเมื่อวานมันเป็นนะครับตัวนี้ตาย ก็เดี๋ยวผมจะเอา ชะโดเนี่ยไปทำเมนูอะไรอ่ะ ก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราแล้วกันนะครับไปพบกับคุณยาย ก็ตัดกันเข้ามาที่ครัวพื้นบ้านนะยาย
จ้ะ
อันนี้เนี่ยเป็น ห่อหมกปลาชะโดเนาะ
จ้ะ
แต่วันนี้เนี่ยยายไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิปวิธีการทำนะครับเพราะว่าก็ทำให้ดูกันบ่อยนะนะยาย
จ้ะ
ก็เดี๋ยวจะมาลองชิมกันดูเนาะชะโดตัวที่ตายอ่ะพอดีเอากลับมาบ้านแล้วเนี่ยยายเอามาแล่ดูเนื้อมันยังสดอยู่เลยนะยาย
จ้ะ
ตอนแรกกะจะทำเป็นปลาเค็มครับแต่ว่ายายบอกว่าเนื้อ ทำกับข้าวได้ก็เลยเอามาทำห่อหมกนะ แต่ห่อหมกเนี่ยมันจะเป็นการอุ่นแล้วนะยายเนาะ <laughs> เพราะว่า เพราะว่าเราทำกินกันตั้งแต่ ช่วง กี่โมงอะ น่าจะเก้าโมงสิบโมงนู่นนะเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็คือ แจกพี่แจกน้องกันไปเยอะและเหลือเท่านี้แหละเอาไว้กินใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันหน่อยครับ ลองมาดูเนื้อนะครับ ยังอุ่นๆอยู่เลย นี่ โอ้โห ดูครับ ห่อหมกคุณยายนี่ เนื้อชะโดล้วนๆครับ แล้วก็มีผักรองนะ ผักนี่ยายใช้อะไรใบยอป่ะ
ใบโยก็
อ่า
ใบชะพู
ใบยอกับใบชะพูเหรอ
จ้ะ
น่ากินมากๆครับ โอ้ย นี่ครับเนื้อ มันละมุนยายมันถึงกะทิอ่ะ แล้ว เราทำเองเนี่ย เราใส่พริกแกงให้มันเผ็ดหน่อยนะยาย โอ้ยอร่อยครับ ขอคิง ก็แบบเนี้ยจะเป็นของ ผู้ใหญ่กินนะยาย และยายก็จะมีปรุงอีกรสนึง ซึ่งมันอ่อนเผ็ดหน่อย
จ้ะ
เอาไว้ให้ลูกๆหลานๆนะครับ อืม อร่อยครับ ไปกินข้าวกันเถอะยาย <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆเนี่ย ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย